ากไทยโดย พี เค ที เอช โอ้ยเออเออ เอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยเออ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย พวกนายนั้นลงมาในกับดักแล้วสินะ ฮ่าล่ะมันจะมาสู้กับฉัน โดยการที่นายต้อง นายต้องทำตรงนี้ นายต้องแดนเซอร์กับฉัน หมายความว่าอะไร เพลงมา เอ้ย นี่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  เอ้าเฮ้ยเออ เออ เต้นดิ เออเออทำไงดีอ่ะ นี่มันขวดอะไรเนี่ยเออเออเฮ้ยอะไรวะเนี่ย สุดยอดว่ะเฮ้ย เอ้ยเอาไอ้ขวดดีไหมอ่าโยนแม่งเออ โยโยโยโอ้ออกบอกกำลังสอนอ๋อ จัดลีลาดิ เฮ้ยเอาเหรอนี่เอ้ยไอ้นี่นี่โอ้สุดยอดเลยอ่ะโอ้ โห ยอที่นี่นี่นี่เป็นคนชาวไร่เป็นชาวไร่ จอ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  มาดิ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 โคกระดูกเต้นอ่ะ เอาคนไหนดีเอาคนนี้ดีกว่าเออคนนี้เหรอ นี่นี่นี่ครับนี่ครับเต้นเหมือนวิลเลเจอร์เออมาดิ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  จะไฟเลยนี่ดูเกมเฮเกมเฮนี่ เฮ้ยนี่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 แล้วก็ไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่นะ มาดิมาดิโยกเข้ามาเกินเข้ามา โจโจโจแดนเซอร์แดนเซอร์ โจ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  อันนี้ก็จะนี่นอนไหมเนี่ย โจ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 แล้วก็โอ้โห เพลง เย้ มันก็เต้นลีลาเลยอ่ะนี่บินได้เว้ย นี่ นี่เฮ้อ แสงสปอตไลท์กำลังอยู่เอาละหนึ่งสิจ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอเคนะชนะ เอาละไปเลย ถ้าออกจากตรงนั้นนะเห็นไหม โอ้ยเจ็บชิบหาย อ๋อเออเฮ้ยภาพยังจดจำภาพยังจดจำ แดด กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เออ โย่เพลงมันซะเหลือเกิน